เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Yet Another Zombie Survival มีข่าวดีจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ นั่นก็คือตอนนี้เกมกำลังจะมีอัปเดตใหม่แล้วนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีอะไรใหม่ๆ เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ใหม่ ซอมบี้ใหม่ Ability ใหม่ Achievement ใหม่ แต่ทว่ายังไม่มีตัวละครใหม่นะครับ เสียดายมากๆเลย แล้วก็นี่ครับ ability ใหม่ที่บอกไป SWAT จะได้กระสุนพิเศษให้กับบรรดาปืนของเขา ส่วนแทงครับ แทงจะได้เป็นเหมือน buff ส่วนตัวทำให้รบได้เก่งขึ้น แล้วก็ Engineer จะได้ระเบิด EMP มาเมื่อปาใส่ซอมบี้ ซอมบี้ก็จะมึนนะครับ แล้วก็ Huntress ability ใหม่คือลูกดอกสามารถยิงทะลุได้นะครับ ส่วน Ghost Ghost จะสร้างร่างแยกออกมา และร่างแยกเนี่ยสามารถล่อซอมบี้ได้ เมื่อร่างแยกระเบิดนะครับจะทำการ stun พวกซอมบี้ด้วย และก็หมอ ability ใหม่คือเมื่อเลือดทีมครับลดต่ำถึงจุดจุดหนึ่ง skill จะทำงานและก็เด้งเลือดขึ้นมาจึงหนึ่งนั่นเอง โอเค นี่คือ skill ใหม่ของ 6 ตัวละครเรานะครับ เอานะคุณผู้ชมครับ ในวันนี้ผมจะรับบทบาทเป็น tank สายไหนรู้ไหมสายปืนยิงจรวดครับ เพราะว่าล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย เราเล่นเป็นปืนกลไปจะเอาแทงไปสู้ในโหมด hardcore ของด่านใหม่ Wild Westland ไม่รอช้าคุณผู้ชมครับไปทำสงครามกับซอมบี้กัน let's go และนี่ครับคือพื้นที่สนามรบใหม่ของเราทะเลทรายอันเปลี่ยวร้างนะ ดินแดนแห่งซอมบี้นะครับ มีต้นไม้ต้นหญ้าแห้งกลางตายอยู่ยุเยะแถมซอมบี้ก็ปรากฏขึ้นมาให้เราได้สังหารเราเหมือนกันครับ ลืมบอกไปโหมด hardcore ก็จะมีการรีวิวใหม่ให้ซอมบี้เนี่ยมันมีความเข้มแข็งกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เยอะกว่าเดิมด้วย skill ใหม่มานี่ damage 25%ครับยิงไวขึ้น 50%และโหลดกระสุนไวขึ้นด้วยนะครับ เอาเลย มันจะเป็นเหมือน buff ส่วนตัวคุณผู้ชมครับ อารมณ์เหมือน Killing Frenzy ขนาดย่อมๆนะนี่ไง buff ปรากฏเลยครับ หัวเราจะเป็นสีส้มๆ ออร่าแห่งความเกรี้ยวกราดของเรา จะสังหารซอมบี้สิ้นซาก เอาเป็น buff ต่อเนื่องขั้น 2 ไปครับ ยิ่งเราอัพ buff ไปเยอะๆเนี่ย เราก็อยู่คงนานขึ้นนะครับ ที่ชอบสุดคือยิงไวขึ้นเนี่ยนะฮะ แมงมุมมาซอมบี้ใหม่ ยิงติดแตกใยครับใยจะหนืดด้วยแล้วก็ตัวปล่อยอ้วกสีแดง 3 เส้น ในด่านเก่าเนี่ยมันจะเป็นตัวอ้วกสีเขียวนะครับ ต้องระวัง ซึ่งถ้าเราเผลอเนี่ยอาจจะโดน damage จากมันบ่อยก็ได้ แม้จะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ควรจะโดนอยู่ดีโอเค เดี๋ยวต้นเกมนี้ผมจะล่อซอมบี้เป็นลักษณะของกลุ่มก้อนก่อนละกันนะครับ เพื่อให้แท้งฟาร์มได้สบายที่สุดนะ เพราะลูกซองของเราเนี่ยยิงไกลไม่ดีนะครับ ต้องยิงใกล้ๆ ลูกซองต่อเนื่องไปเลยครับอ่ะ โอเคจะได้เก็บเหรียญใกล้ๆงั้นแล้วก็ง่ายๆหน่อยนะครับ ซอมบี้ให้มันระเบิด แบบ easy skill lucky ตอนนี้ไม่ค่อยจะเห็นผลเลยว่ะ อุตส่าห์อัพมาตั้งเยอะนะครับ โอเค เอาเป็นลูกซองต่อครับ จะได้ขึ้นขั้นใหม่ กระบอกใหม่มา กระบอกเก่ายิงอืดเกินไปครับ ต่อให้มี buff ก็ตาม Killing Frenzy มาครับ <laughs> พอบ่นนิดบ่นหน่อยระบบทำเป็นโกรธเคืองส่ง Killing Frenzy มาให้เราสังหารซอมบี้แบบดื้อๆเลย โอ้แล้วก็มัมมี่ใหม่ผุดงอกขึ้นมาคุณผู้ชมครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นมัมมี่นะ ไอ้มัมมี่พวกนี้จะผุดเรื่อยๆเลยนะครับในฐานทะเลทราย เราก็ต้องระวังจริงๆมีทางออกอยู่นะครับลูกซองใหม่ลูกซองใหม่ก่อนดีกว่า super speed เราจะ speed นี้ไปเอาเหลืองก่อนกองเหลืองกองเถื่อนกองเจือนนะครับเราจะเข้าไปเอาวิ่งในความเร็วสูงสุดก่อนจะหมดโอ้ที่เท้าเรามีออร่าแดงงอกขึ้นมานี่คือ Sandworm ครับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่องดูนั่นเองมันจะเขมือบซอมบี้ก็ได้เราก็ดีโอ้นี่มันสายเลือดนี่ว่ะโอ้ผมไม่เอาแล้วกันนะครับขออนุญาต reload ไปเอาแบบอื่นมาโอ้เราจะเอา Vampire Survival นะครับนี่เลย <laughs> มันจะทำการฉกเลือดซอมบี้มาเป็นของเราครับ อันนี้ก็ buff Berserker ต่อเนื่องไปให้มันสุดเป็นเส้นสายโอ้จะซวยอะไรปานนี้มัมมี่ก็มาล้อมเราแล้วแถมบอสก็วิ่งไล่ในอัปเดตใหม่นะครับเราสามารถแก้ปัญหานี้ด้วยการใช้ Manual Aim เดี๋ยวผมเอาลูกซองมาก่อนดีกว่า Manual Aim ก็คือการปรับให้ตัวละครเราเนี่ยเล็งเป็นทางนะครับด้วยการใช้เมาส์เล็งผมจะปรับให้ดูก่อนนะครับใน Control นี้ Manual Aim ปรับให้หัวหน้าทีมเล็งหรือสมาชิกทีมเล็งก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเอา Leader ยิงนำดีกว่าแล้วก็เลเซอร์จะงอกขึ้นมาจากปืนเรานะครับมันจะเล็งขึ้นมาตามเมาส์เราเลยผมจี้เส้นทางออกมาโอเคมันจะเป็นการเหมือนเล็งยิงตามทางของเมาส์เราครับเพื่อสร้างเส้นทางของเราเองอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ปรับเนี่ย AI ของเกมมันก็ยิง auto ไปเรื่อยใช่ไหมครับไม่มีทางที่จะต้องการแต่เมื่อเราปรับเนี่ยก็นี่แหละครับอย่างที่เห็นอาจจะต้องใช้ความสามารถในการ control เมาส์นิดนึงเลยครับเพื่อเบิกทางนั่นเองโอเคโอ้ปืนก่อนเลยครับเดี๋ยวผมเข้าไปเอาแม่เหล็กก่อน เตรียมตัวรับแรงกระแทกจากการ level up ได้เลยคิวอัพเข้ามาซุปมา1 level up buff สุดท้ายครับ ได้แค่1ป่ะ2ต่อไปเป็น Saw Blade Drone ก่อนฮะเราจะเอาเลื่อยไปเรียกซอมบี้กัน ซอมบี้มาอีกแล้ว Stone Skin ฝ่ามาได้ครับได้ lucky มาพอดี <laughs> เป็นไงนี่อันนี้ยังไม่หมดนะครับยังมีพวกซอมบี้เนี่ย ประเภทอื่นอีกนะครับ SOS สวัสดีครับเรามาช่วยแล้วช่วยแบบปลดปล่อยความสามารถตัวเองครับ Liberate และ shotgun ขั้นสุดท้ายต่อไปคือเส้นเหลืองซอมบี้มัมมี่หนอน worm ผุดขึ้นมาจากทะเลทราย กองเหลืองกองเหลืองนี่จะกองเจือนทำหน้าเบื่อหรือเปล่าเนี่ยต้องลองโอ้โห ของกลางของใหม่นะครับถ้าเราเปิดกล่องจะได้ความสุขแล้วก็ดอทเพิ่มไม่ดีกว่า reload โอ้ยกระทะบินเพิ่ม damage 5% กับเกราะ 7.5 เราสายแท้งนะครับเราต้องมีเกราะอยู่แล้วเดี๋ยวผมจะเอา SOS ต่อเพื่อปลดปล่อยความสามารถตัวเองให้มันเก่งขึ้นนะครับโอ้ Killing Frenzy มาว่ะ ยิงพร้อม buff ตัวเองนี่เป็นปืนกลเลยครับผู้ทรงอะไรกันนี่ <laughs> เอา Minefield ก่อนครับกับระเบิดมา Stone Skin เวลา buff Killing Frenzy ทำงานคู่กับFury ของเราเนี่ยมันจะโคตร OP เลยนะ เราสามารถเจาะยิงซอมบี้ได้แบบสบายๆเลยครับ Frenzy มาอีกแล้ว ไอ้หนอนพวกนี้มันสามารถสร้างความเสียหายต่อซอมบี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็จะไม่แรงเพราะว่ามันหัวกันไงเรามันหัวเดียวเทียมรีบนะครับก็เลย <laughs> โดนหนักกว่าใครเพื่อนเขา เอาละ นี่เบอร์บอสใหม่ เดี๋ยวนะเอา Saw Blade Drone ก่อนครับอาวุธใหม่เดี๋ยวก่อน คือไอ้บอสตัวเนี้ย ไอ้อ้วนเนี่ยไอ้อ้วนไขมันหนามันจะมี3 skill คุณผู้ชมเมื่อกี้คือ skill แรกของมันนะครับเนี่ยมันจะปล่อยเหมือนหนามทรายผุดขึ้นมาจากพื้นดินแล้วก็จะมี2อันก็คือปล่อยบอลทรายนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นปล่อยแมงทองออกมา บินมาตอมเรา แต่นี่เราเจอแบบว่าเวอร์ชั่นปล่อยหนามนะครับ เยอะจัดๆเอา Saw Blade โดนมาก่อน จัดไป ทีแรกก็ลังเลว่าจะเอา Bombing Strike ดีไหมนะครับแต่แป๊บหนึ่ง buff Fury ไม่งอกขึ้นมาว่ะเสียดาย จอเลยละกัน Stone Skin มาครับซอมบี้ล้อมด้วยไม่กลัวแล้วโว้ยโอเค Saw Blade โดนขั้นสูงสุดครับ เอาไว้เรื่อยอ้วนครับมันอึดมากละลายชั้นไขมันมัน โอเคกับระเบิดต่อครับเอาไว้วางดักพวกมัมมี่จอมล้อม และ Killing Frenzy ตามด้วย Super Speed โล่งเลย Bombing Strike ต่อไปแล้วกัน ยังคงโอ้บอลไซมาแตกออกกลางอากาศด้วยเป็นไงล่ะ skill ของไอ้อ้วนครับ แม่ มันคงจะล้วงไขมันจากชั้นทะเลทรายมันแล้วมาเคลี้ยงใส่เราโอเค ability สีเหลืองขอแจมๆหน่อย regen เลือดไม่ดีกว่านะครับลด cooldown ไป 10% จะได้ใช้พวก Bombing Strike หรือกับระเบิดเนี่ยได้ถี่ขึ้นนั่นเองนะฮะ นอน Sandworm กินไปเลย <laughs> ไอ้อ้วนมันยังคงคว้ากาดวิ่งมาหาเรานะครับนี่ แล้วมันอะไรรอบนี้ ไม่ปล่อยหนามนะครับเหมือนจะปล่อยพวกเม็ดทรายซอมบี้ออก Bombing Strike ต่อครับนั่นไงมันปล่อยแมงทอง แมงทองคือปล่อยแมงวิ่งมาหาเราโอ้โห Stone Skin หมดพอดีเฉย <laughs> อย่างสวย แต่ดีนะนี่เรามีเกาะ 7.5 นะครับเลยเบา damage จากมันได้อยู่ ระทึกจังโว้ย SOS เข้ามาแล้วเดี๋ยวแก้เชือกให้ปลดปล่อยความสามารถและเป็น Bombing Strike ไปก่อนครับ โอเค Bombing Strike ขั้นต่อไป วิบากกรรมบ้านี่มันอะไรกันหลบนู่นเจอนี่หลบนี่เจอนู่นจองล้างจองผลาญเหลือเกินไอ้ขวานซิ่ง ทรหดสุดๆเบิกทางให้ข้า ที Super Speed Bombing Strike ต่อไปขั้นสุดท้ายแล้ว มาดิ buff หัวม่วงเอ้ยไม่ใช่ buff หัวส้มขึ้นหัวม่วงเฉย โอเค Minefield ขั้นที่3มาจัดไป โอ้ยังมาอีกครับเอาเป็น Minefield ต่อเลย กับระเบิดเราต้องสุดยอดเข้าไว้ตอนนี้ จะได้ให้พวกไอ้อ้วนเนี่ยมันเหยียบนะครับเนื่องจากตัวมันใหญ่มีโอกาสเหยียบสูงมากๆเลย ability weapon damage เป็น 10% ละกัน ตอนนี้เลือดผมโคตรน้อยนะครับผมต้องหาทางฟันฝ่าไปหาเลือดเพิ่มด้วย แม่เหล็กดูดกลืนกิน โอเคไมฟิลขั้นสุดท้ายจัดไปเลือดได้เลือดมาแล้วไว้แต่ก็ยังไม่สูงสุดอยู่ดีไอ้บ้าไอ้บัมมี่โอ้ parry ได้เพราะต้น skin ครับ <laughs> กว่าจะฝ่าดงซอมบี้จ้องอาฆาตนิ้วก็เก่งเยี่ยวก็เหนียวเกือบไปเฝ้ายมบาลในมันซิยังตามถึงนี่อ่ะเนี่ยพุ่งมาแล้วไม่ให้โดนหรอกเว้ยขอเอา SOS ก่อนปลดปล่อยความสามารถและมาเลย Rocket Launcher ยิง ถล่มมัน ไอ้ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่า rocket ที่เรายิงออกไปเนี่ยมันดูสเปะสปะมากนะต่อให้เราเล็งไปทางไหนก็ตามมันก็ยังไม่ค่อยจะเข้าเป้า 100% อยู่ดีอ่ะ ก็เรียกว่าเป็นเลือกเป้าหมายตามใจชอบอะไรแบบนี้เหรอ <laughs> ใช่ไหม ผมคิดไปเองหรือเป็นอย่างนั้นจริงวะ ไม่แน่ใจแต่ขอให้ผมคิดไปเองก็แล้วกันนะให้เราคิดผิดพลาดไป เนมิซิสครับเหลือแค่ข้อนิ้วก้อยเดียว และยิง ไงหลังไปดิเฝ้ารากมะม่วงต่อไป Rocket Launcher ครับ เอาล่ะคุณผู้ชม <laughs> อ๋อโดนข่วน แรงกระแทกจาก EXP มหาศาลแต่เลเวลไม่อัพนะครับเนื่องจากศัตรูตายไม่มากพอ ability เหลืองกล่องเหลืองกล่องเถื่อนมาอีกแล้วสักครู่จะกุยทางไปหาเจ้า โอ้พี่อ้วนดึกดำบรรพ์มาว่ะ ขั้นสูงสุดครับ missile เรา โอเคเดี๋ยวดูซิกล่องเหลืองอันใหม่จะให้อะไรเราบ้างครับขออันที่มันดีๆหน่อยก็แล้วกันโอ้แมงมุมเพียบเลยอู้ axe ดีกว่าครับ damage เพิ่ม 10% เอาไว้ใช้ร่วมกับ missile ที่มันเบาบางเหลือเกิน คือลักษณะการมองเห็นเนี่ยเหมือนจะแรงใช่ไหมแต่พอยิงแสงจริงแล้วมันไม่ค่อยจะแรงเลยนะครับ แรงแค่ภาพ แต่ damage ต่อนาทีนี่โอ้กร่อยมากพี่อ้วนพี่อ้วน ยิงจี้แต่ไม่โดนเลย <laughs> เลือดไม่ลดไปแต่ข้อเดียว นี่วิซิตอีกแล้ว8 นาทีแล้วคุณผู้ชมครับไม่ Killing Frenzy เก็บทันอยู่ แล้ว buff Fury มาพอดีรูกว่าเดิมอีกกลายเป็นบ้องข้าวหลามแคทยูชาไปแล้ว อย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดกูลุยทางก่อนโอ้โดนควร หมดนะครับจากบ้องข้าวหลามแคทยูชากลายเป็นท่อตอร์ปิโดที่ยิงโคตรช้าเลย อะไรกัน แห้งว่ะโอ้โหคุณผู้ชมดูทางขวามือนี่แจ้งเตือนว่าบอสมาเต็มมากเลยครับทั้ง buff ทั้งบอสอะไรกันเนี่ย มันมั่วซั่วหมดแล้วอะ แต่เหลือเวลาเพียงแค่2 นาทีครึ่งครับจะจบแล้ว ดูซิว่าผมจะยังอยู่รอดได้หรือไม่จนถึงรุ่งฟ้าสางครับ ที่ทะเลทรายแห่งนี้นะ super speed ขอวิ่ง speed ไปเอา buff ก่อนนี่โอ้โหทั้งเหลืองนี่เขียวอยู่ใกล้ๆกันมากเลยปลดปล่อยความสามารถและเอาเป็นเลือดไปก่อนแล้วกันครับต่อไปกองเหลืองขอเป็นน่าสนใจครับแต่ผมเบอร์เกอร์ดีกว่าดูไอ้นี่ครับพุ่งเหลาชายและพุ่งตะปบกำแพงไม่โดนเรา คือถ้าเป็นด่านเก่าเนี่ยในมือคิดจะออกมาประมาณ 3-4 ตัวได้นะครับช่วง9 ทีแต่นี่คือด่านใหม่มันก็เลยเว้นสเปคให้กับพวก พี่อ้วนชั้นไขมันหนานะครับ แล้วพี่อ้วนไขมันหนาเนี่ยมันเดินช้าก็เลยไม่ค่อยมี skill ถึงตัวเรานะครับเว้นแต่ว่าเราจะไปหามันเองอะไรแบบนั้นอะ ทางสะดวก ผู้ชมสังเกตซ้ายมือนะครับมันจะมีบอกอยู่ว่าเราฆ่าซอมบี้ไป7ตัวแล้วตอนนี้เราฆ่าไป 2,800 แล้วนะครับ เรามาทำ achievement ส่วนตัวดีกว่า achievement ก็คือฆ่าซอมบี้ถึง 3,000 ตัวในแมตช์นี้จะถึงหรือไม่ เวลาเขายิบย่อยเลยเฮ้ย และ 2,900 แล้วครับอีกแค่100ตัว เท่านั้น นิดเดียว SOS ขอเก็บเพื่อเอาเลือดก่อนดีกว่านะครับปลดปล่อยความสามารถและเป็นฮิล500ถึงไหม อึ๊บ10 วิ 5 วิสุดท้าย 3,000 3,000 แสงอาทิตย์จะแผดเผาพวกเจ้าเหล่าสุรกายร้ายกับนรกที่เจ้าจากมาไปซะ ลาก่อนแต่หนอนไม่กลับนะครับเนื่องจากว่าหนอนเนี่ยเป็นสปีชีส์แถบพื้นที่นี้นี่เองนะ จบครับและนี่ก็คือ solo tank ในด่านใหม่นะครับเราก็ยังรอดอยู่ได้จริงๆก็เล่นค่อนข้างโคตรยากเลยนะครับ <laughs> แล้วปลดล็อก achievement ใหม่และของจากกล่องสุ่มใหม่ด้วยเอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นเท่านี้ก่อนละกันสำหรับการเอาแท้งมาวิ่งใน solo hardcore ด่านใหม่นะครับหวังว่าจะสะใจกันในการระเบิดซอมบี้นะครับก็ถ้าชอบในเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์หรือ Super Thanks จะขอบคุณอย่างสูงเลยครับผมเดี๋ยวเกมมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ค่อยกลับมาเล่นกันละกันนะครับแต่ในคราวนี้ขอตัวลาไปก่อนดีกว่าบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับขอบคุณที่แวะมาดูนะครับ